สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวย สูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้ก็มาดูเป็นสูตรเลขวิ่งบ้างกันบ้างนะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลสูตรเลข วิ่งหลักสิบล่างนะครับแบบสองตัวนะครับก็มี สถิตินะครับอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม งวดนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งปักที่หลักสิบล่างนะครับจำนวนสามสูตร เป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับตัดสินใจนะครับในการนำไปใช้งานด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ทุกๆข้อมูลเป็นเพียงนะครับการคาดคะเนความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้น ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านจงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลนะครับทุกๆข้อมูลจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนนะครับในการคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้กันนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้นะครับหลักพันจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยบนจำนวนสองครั้งหลักสิบบนจำนวนหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนจำนวนหนึ่งครั้ง หลัก หน่วยล่างนะครับจำนวนสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองจำนวนหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเป็นหลักหน่วยล่างนะครับแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก หลักร้อยบนนะครับศูนย์บวกกันเท่ากับศูนย์ก็จะได้เท่ากับหก นะครับบวกศูนย์บวกห้า บวกหนึ่ง บวกหก บวกหนึ่ง บวกเก้านะครับและก็บวกห้า จากนั้นก็บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับก็จะได้เท่ากับงวดแรกนะครับหกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกห้าได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหกได้เท่ากับสิบแปดนะครับสิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสามนะครับสามสิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสี่ก็จะได้นะครับ เป็นตัวแรกนะครับเป็นเลขสี่ จากนั้นบวกด้วยสี่คงที่นะครับสี่บวกสี่ได้เท่ากับแปดนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับก็เข้าที่เลขสี่นะครับหลักสิบล่างถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่สองก็ได้สี่กับแปดนะครับสองตัวล่างออกสี่ หกนะครับหลักสิบล่างเป็นเลขสี่ งวดที่สามได้สี่กับแปดนะครับออกแปด สี่เข้าที่เลขแปดนะครับ งวดที่สี่ได้สามกับเจ็ดนะครับสองตัวล่างเจ็ด ศูนย์เข้าที่เลขเจ็ดหลักสิบล่างนะครับงวดที่ห้าได้หนึ่งกับห้านะครับสองตัวล่างออกหนึ่ง เก้าเข้าที่เลขหนึ่ง งวดที่หกได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับสองตัวล่างออกหนึ่ง ห้าเข้าที่เลขหนึ่ง งวดที่แปดได้ห้ากับเก้านะครับสองตัวล่างออกเก้า เจ็ด งวดที่ น่าจะเป็นงวดที่สิบนะครับโทษทีนะ งวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวดที่เก้านะครับได้สามกับเจ็ดนะครับสองตัวล่างออกเจ็ด สามเข้าที่เลขเจ็ดหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็งวดที่สิบนะครับหนึ่งกับห้า สองตัวล่างออกหนึ่ง เก้านะครับเข้าที่เลขหนึ่งหลักสิบล่าง งวดที่สิบเอ็ดนะครับศูนย์บวกอ่าศูนย์กับสี่นะครับสองตัวล่างออกศูนย์ ห้าเข้าที่เลขศูนย์นะครับแล้วก็งวดที่สิบ สองนะครับหนึ่งกับห้า สองตัวล่างออกห้า หก งวดที่สิบสามนะครับอ่ะมาบวกกันในงวดที่สิบสามให้กับเพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ ใช้หลักพันนะครับหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนสองครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบล่างสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าอ่าเลขท้ายนะครับโทษทีหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับหกบวกหกได้สิบสอง ได้เท่ากับศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่นะครับสี่บวกแปดได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับหนึ่งบวกด้วยสี่คงที่ได้เท่ากับห้านะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดที่แล้วออกหนึ่ง แปดนะครับเข้าที่เลขหนึ่งหลักสิบล่างนะครับ ตกเป็นงวดที่ สิบสามนะครับทีนี้มาคำนวณกันในงวดที่สิบสี่นะครับ คืองวดวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับใช้ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสอง ห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสองนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับหนึ่ง แปดนะครับ รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สามศูนย์หก รางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสี่เก้าแปด รางวัลเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งสองเก้า ใช้หลักพันนะครับหนึ่งครั้งร้อยบนนะครับสองครั้งสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่างสองครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ สองบวกสองได้สี่นะครับแปดบวกแปดได้สิบหก จากนั้นบวกรวมแต้มกันนะครับหนึ่งบวกสี่นะครับได้เท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหกได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดนะครับจากนั้นบวกด้วยสี่คงที่ ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นเด่นหลักสิบนะครับล่างในงวดนี้สำหรับสูตรนี้ก็คือเจ็ดและก็หนึ่งนะครับ มาดูสูตรที่สองกันต่อนะครับ สูตรที่สองนะครับใช้หลักแสนนะครับจำนวนสองครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนสามครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง บวกตัวเลขมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับสองบวกสองเท่ากับสี่ หนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามนะครับเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดได้แปดนะครับ สูตรที่สองก็จะได้เท่ากับนะครับสี่บวกหกนะครับ สี่บวกหก บวกสามนะครับบวกแปด บวกแปดนะครับแล้วก็บวกด้วยห้า ก็จะได้เท่ากับสี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสี่ก็จะได้นะครับตัวแรกนะครับเป็นเลขสี่ จากนั้นบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับได้หนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับเข้าที่เลขสี่หลักสิบล่างนะครับ งวดที่สองได้สี่กับหนึ่งนะครับเข้าที่เลขสี่งวดที่สามได้แปดกับห้านะครับเข้าที่เลขแปด งวดที่สี่ได้ศูนย์กับเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดนะครับแล้วก็งวดที่ห้านะครับได้หนึ่งกับแปดเข้าที่เลขหนึ่ง งวดที่หกได้หนึ่งกับแปดนะครับเข้าที่เลขหนึ่ง งวดที่เจ็ดได้สองกับเก้าเข้าที่เลขเก้านะครับแล้วก็งวดที่แปดได้สามกับศูนย์เข้าที่เลขสาม งวดที่เก้าได้เจ็ดกับสี่เข้าที่เลขเจ็ดนะครับแล้วก็งวดที่สิบได้สี่กับหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่งงวดที่สิบเอ็ดได้สามกับศูนย์นะครับเข้าที่เลขศูนย์ งวดที่สิบสองได้แปดกับห้านะครับเข้าที่เลขห้าหลักสิบล่างนะครับสิบ อ่าสองนะครับแล้วก็มาที่งวดที่สิบสามนะครับบวกกันเลยนะ ใช้หลักแสนนะครับ จำนวนสองครั้งนะครับ หลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนสามครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สองนะครับเจ็ดบวกกันสามครั้งได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง สี่บวกกันสองครั้งได้เท่ากับแปดก็จะได้เท่ากับนะครับสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับจากนั้นบวกด้วยเจ็ดคงที่ได้เท่ากับแปดนะครับ หลักสิบล่างเป็นเลขหนึ่งนะครับหลักหน่วยก็มานะครับสองตัวนะครับสูตรนี้เข้าสองตัวหนึ่งกับแปดนั่นเองดังนั้นในสูตรนี้เราหาเฉพาะนะครับที่เป็นหลักสิบล่างก็ได้หนึ่งกับแปดนะครับมาดูงวดวันที่สิบหกนะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับสูตรที่สองกันนะครับใช้หลักแสนจำนวนสองครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบน สามครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ สองบวกกันสามครั้งได้หกนะครับแล้วก็สี่บวกกันสองครั้งได้เท่ากับแปด รวมแต้มกันได้เท่ากับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบห้านะครับสิบห้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสองนะครับสูตรนี้ได้สองนะจากนั้นบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับก็จะได้เท่ากับเก้านะครับสูตรที่สองนั้นได้เป็นนะครับวิ่งปักหลักสิบล่างอยู่ที่สองกับเก้านะครับสูตรที่หนึ่งเป็นเจ็ดกับหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูสูตรที่สามกันต่อนะครับ อ่าโทษที สูตรที่สามอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ สูตรสุดท้ายนะครับวันนี้สูตรที่สามนะครับใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่นะครับตัวเลขบวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับแปด สาม ยี่สิบสี่ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสี่นะครับ สูตรที่สามก็จะได้เท่ากับนะครับสองนะครับบวกหนึ่ง บวกแปดนะครับ บวกแปด บวกแปด บวกสี่ บวกสี่ บวกห้า แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ก็จะได้เท่ากับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับสามบวกแปดได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าได้เท่ากับ สี่สิบ สี่สิบบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบสี่นะครับได้ตัวแรกเป็นเลขสี่จากนั้นบวกด้วยสองคงที่นะครับสี่บวกสองได้เท่ากับหกนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่ศูนย์เข้าที่เลขสี่นะครับหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่งนะ อ่ะมาบวกกันนะครับสองงวดสุดท้ายเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับได้นำไปคิดคำนวณกันเลยนะครับ งวดล่าสุดนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งแปดนะครับใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับจำนวนสองครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับจำนวนสามครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่นะครับ สามบวกสามได้เท่ากับหกนะครับสาม อ่า เจ็ดบวกกันสามครั้งได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง จากนั้นก็บวกรวมกันนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดนะครับแปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับจากนั้นนำเก้านะครับไปบวกด้วยสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับได้หนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่งแปดนะครับเข้าที่เลขหนึ่งหลักสิบล่างนะครับเป็นงวดที่สิบสามเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะมาคำนวณกันในงวดวันที่สิบหกนะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันเลยนะครับใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่ บวกตัวเลขมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหกใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหกนะครับ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับใช้ผลเฉพาะเลขเจ็ดจากนั้นบวกนะครับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบสามนะครับ สูตรที่สามนะครับได้สามบวกด้วยสองคงที่นะครับก็จะได้เท่ากับห้านะครับทั้งสามสูตรนะครับตัวเลขก็คนละตัวกันนะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่จะเลือกนำไปใช้งานนะครับสูตรที่สามนะครับสามกับห้านั่นเองนะครับแล้วก็ สูตรที่สองนะครับเป็นเจ็ดกับหนึ่งนะครับ อ่าสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นเจ็ดกับหนึ่งนะครับสูตรที่สองเป็นสองกับเก้านะครับแล้วก็สูตรที่สามนะครับเป็นสามกับห้าก็เป็นข้อมูลแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้นำไปพิจารณานะครับตัดสินใจในการเลือกนำไปคิดและก็คำนวณนะครับเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับถูกใจข้อมูลไหนก็เลือกนำไปใช้งานกันนะครับทุกๆข้อมูลเป็นเพียงการคาดคะเนคาดเดาเท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่าน จงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมและก็ตัดสินใจนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ